โลกนะครับ ไม่มีพรมแดน เกิดการขยายตัว ทางด้านเศรษฐกิจ การเมืองไปสู่ทุกจุด เราเรียกอันนี้ว่าโลกาภิวัตน์ เห็นไหมครับโลกาภิวัตน์เกิดการขยายตัวการลงทุนนะฮะ ต่างชาติมาซื้อหุ้น และในที่สุดในปัจจุบันคนไทยก็ซื้อหุ้นในต่างประเทศ มามาจากภาพนี้เข้าใจไหมครับ และภาพนี้จะ มากขึ้นทุกที ภาพที่สองครับอันนี้สำคัญมาก ดูนะครับ เมื่อโลกมันมีการเปลี่ยนแปลงแบบนี้ดูนะครับนะฮะ ก็กลายมาเป็นอะไรครับผมจะดึงฮะประเด็นก็เกิดอะไรครับครับ นะครับ เกิดการขยายตัวของโลกาภิวัตน์นะฮะ นะครับในทางเศรษฐกิจ การเงิน เดินทางเป็นว่าเล่น นะครับ คุณครับการขยายตัวตัวนี้จะส่งผลต่อตัวนี้เลยครับ ไม่มีประเทศไหนครับ นะครับที่ต้อง ปิด คุณปิดได้ยังไงครับ มีเงินทั่วโลกกำลังไหลครับเพราะทุกประเทศต้องเปิดไง เพราะเข้าสู่ยุคของการเปิดเสรีฮะ ไม่เคยมีมาก่อนในชั่วชีวิตเลย เปิดเสรีการเงิน เปิดเสรีสินค้า เปิดเสรีทางด้านเกี่ยวกับการลงทุนเข้าใจไหมครับ พอเป็นแบบนี้ปั๊บ ประเทศไทยก็เจ๊ง พอเวลาเปิดเสรี คุณครับคุณไปกู้จากต่างประเทศ แล้วก็กลไกตัวเดิมยังอยู่ Fixed Exchange Rate เขาคือว่ากู้โดยไม่ต้องมีความเสี่ยงถึงเกิดวิกฤตหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดเข้าใจไหมครับแบงก์ชาติยังพังเลย เพราะโลกมันเปลี่ยนแต่ความคิดของคนไทยตามไม่ถึง โอเคเคลียร์นะครับเดี๋ยวจะอยู่ตรงนี้แล้วจะเราดูว่าอนาคตเป็นไง ตอนนี้โลกกำลังยิ่งเปลี่ยนแปลงเยอะเลย ตัวต่อไปครับ ดูนะครับ เมื่อโลกมันมีการเปลี่ยนแปลงปั๊บ คอมมิวนิสต์ล่มสลาย ก็เกิดประเทศเกิดใหม่เยอะเลย สหภาพโซเวียตนะกลายเป็นสิบห้าประเทศอ่ะ สามประเทศ ลัตเวียลิทัวเนียเอสโตเนียเป็นส่วนหนึ่งของสหภาพยุโรปอีกสิบสองประเทศอยู่ใน ซี ไอ เอส Commonwealth Independent State แต่หนึ่งในประเทศนั้นชื่อยูเครนขอถอนตัวออก ประเทศพวกนี้คืออะไรครับอุซเบกิสถานเทอร์เมกิสถานไจคีสถาน อัลเมเนีย มอลโดวาจอร์เจีย เบลารุส อาเซอร์ไบยัน ยูโกสลาเวียนี่เจ็ดประเทศ ผมเชื่อพวกคุณจำอะไรไม่ได้เลย ลองบอกมาสักสองประเทศสิ ฮะ ยูโกสลาเวีย เซอร์เบียดีมาก โครเอเชียนี่สงสัยดูฟุตบอลมั้ง ฮะบอสเนียเก่งแล้วมีอะไร ถ้าเล่นฟุตดูฟุตบอลอ่ะโครเอเชียบอสเนียเฮอร์เซโกวีนาเซอร์เบีย สโลเวเนียมาซิโดเนียมองเตเนโกรและโคโซโว เชโกสโลวาเกียก็กลายเป็นสองประเทศ คุณครับพอเป็นแบบนี้ปั๊บ พอคอมมิวนิสต์ล่มสลายประเทศต่างๆที่ไม่เคยแข่งกับเรานะฮะในละตินอเมริกาก็พังงาดขึ้นมาทันทีเลยเพราะไม่มีปัญหาเรื่องการเมืองฮะ บราซิลเปรูชิลีแอฟริกาใต้ต่างๆ คุณครับประเทศไทยถึงฉิบหายไง เพราะขายสินค้าตัวเดียวกับมันเลย สมัยก่อนไม่มีเข้าใจไหมฮะเดี๋ยวนี้ก็มีจีนมีลาวเข้าใจไหมครับนี่คือปัญหาของไทยละปรับตัวไม่ทัน ทีนี้สิ่งที่สำคัญมากที่สุดคืออะไรครับอ่านี่เราจะมาจบที่ตรงนี้ไม่ต้องมากมายถึงตรงนี้ ถามเลยครับในโลกซึ่งไม่มีใครถ่วงดุลอเมริกาแล้วครับ เข้าใจไหมครับ ถามว่าประเทศเล็กๆพวกนี้ เขาเห็น อี ยู ยี่สิบแปด ประเทศ คนครับสมัยนั้น หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า มีแค่กี่ประเทศนะสิบสองประเทศ สเปนกับโปรตุเกสเข้ามาหลังสุดหนึ่งเก้าแปดหก และหลังจากนั้นต้องรอหนึ่งเก้าเก้าห้าถึงกลายเป็นสิบห้าประเทศ ฟินแลนด์สวีเดน นะครับ แล้วก็นะครับเข้ามาอีกนะฮะ เข้ามานะฮะ เป็นสิบห้าประเทศและหลังจากนั้นสองพันสี่แม่งเรียงแถวเข้ามาเลยอีกสิบประเทศ ไซปรัส มอลตา ลัตเวีย ลิทัวเนีย เอสโตเนีย โปแลนด์ เช็กโก สโลเวเนีย อะไรพวกนี้เข้าใจไหมครับ และหลังจากนั้น สองพันเจ็ด ก็เข้ามาอีกสองประเทศคือโรมาเนีย กับอะไรครับ กับ บัลแกเรีย เห็นไหมครับ และประเทศสุดท้ายที่เข้ามา ยี่สิบแปดคืออะไรครับ โครเอเชียไง เพราะฉะนั้นในการประชุมอาเซม แม่ง มีแค่ ยี่สิบเจ็ด ประเทศ ของของของ อี ยู เพราะโครเอเชีย ยังไม่ได้เข้า แต่โครเอเชียเข้า อี ยู แล้ว แต่ไม่ได้อยู่ในส่วนหนึ่งของอาเซมเข้าใจไหมครับ โอเคเคลียร์นะครับ มันจะมีเหตุผลไง เพราะฉะนั้นเมื่อออกมาเป็นแบบนี้ประเทศเหล่านี้ทำไงที่ซีเกมมันบอก คุณครับ ถ้าไม่ทำอะไรเลยนะครับ simultaneous game ถูกอเมริกาบี้แน่ เพราะฉะนั้นต้องทำไงรวมกลุ่ม พอรวมกลุ่มแบบไหน แบบเดียวกับมันไง ประชาคมเศรษฐกิจยุโรปก็กลายเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน และทั่วโลกนะครับ คนครับขณะนี้มีการรวมกลุ่ม เป็นร้อยร้อยแห่งเลยทวิภาคี เพราะฉะนั้นหลัง หนึ่งเก้าแปดเก้า โลกมันเปลี่ยนไปเยอะมากเลย คุณดูภาพนะ เอาแค่นี้ก็พอแล้วครับ เยอะไหมครับ นะและยังแถมมีอนุภูมิภาค ไอ เอ็ม ที จี ที เยอะไหมครับ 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 ถ้าสงสัยถามอาจารย์ได้ อาจารย์จะตอบคุณทุกข้อเลย เพราะอะไร ชีวิตผมอยู่ที่ตรงนี้ นะคุณดูยุ่งยากมาก อาจารย์เป็นคนแก่ครับ จำลำบากมาก แต่อาจารย์จะไม่เหมือนพวกเรา พวกเราจำทุกเรื่องยกเว้นเรื่องที่มันต้องจำ อาจารย์เนี่ยจำยากมาก ยกเว้นเรื่องที่ต้องจำจำแม่นหมด ทีนี้เกี่ยวข้องกับตลาดหุ้นกับเศรษฐกิจของเราอย่างไรครับ ขอดึงตรงนี้ครับ โอเคเคลียร์นะครับ ภาพแรกเลยนะครับ พอหลังจาก หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า นะครับ สิ่งที่ปรากฏการณ์ครั้งแรกเกิดขึ้นคืออะไรครับ โลกเข้าสู่โลกาภิวัตน์แล้วครับ เพราะฉะนั้นเงินทุนก็ไหลเข้าไหลออกเยอะมาก อันนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับ แต่ตัวที่นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญนะครับ อีกอันหนึ่งคืออะไรครับ รอบอุรุกวัย ซึ่งอาจารย์คงจะขอสรุปแค่นี้เลยรอบอุรุกวัยเนี่ยพวกเราไม่รู้ คนครับสำหรับอาจารย์เนี่ยเห็นแล้วสำหรับเมืองไทยนะฮะช็อกทันทีเลย คนครับ รอบอุรุกวัยมันมีการเปิดเสรีเรื่องของอะไรครับ ค้าปลีก เมืองไทยมีปัญหาไง ไปเจรจาค้าปลีก แต่ไม่รู้ว่าผลพวงจากการเจรจานั้นคืออะไร พอเจรจาค้าปลีกก็หมายความว่าคุณต้องแก้ไขกฎหมายกฎระเบียบให้ต่างชาติมาค้าปลีกได้ คนครับถ้าคุณอยู่ในประเทศที่มันรัฐบาลนะฮะ forward ก่อนเจรจา อาจจะขอยกเว้น หรือถ้าไม่ยกเว้นก็จะช่วยค้าปลีก ช่วยยังไงครับ ต่อไปนี้ปรับกฎหมาย ทุกๆสองร้อยเมตร มีค้าปลีกได้แห่งเดียว พี่ไทยไม่ได้ทำอะไรเลย วันนี้ใช่ไหมครับค้าปลีกเจ๊ง สองครับ รอบอุรุกวัยมีการเปิดเสรี อะไรครับ เรื่องของการเงิน ปรากฏว่าเรายัง fix exchange rate อยู่เลย สอง พอมีการเปิดเสรีทางการเงิน เอกชนก็ไม่รู้ เปิดเสรีทางการเงินคืออะไรครับให้ต่างชาติมาทำแบงค์ทำอะไรขึ้นมาได้กับประกันชีวิตประกันภัย คนครับอันนี้ช่วยตลาดช่วยในการวิเคราะห์เลยถ้าสมัยนั้น เอ ไอ เอ อยู่ในตลาดหุ้นไทย คุณรู้ได้ทันที earning ของ เอ ไอ เอ จะลดลงอย่างไม่เคยมีมาก่อน นี่คือความสหสัมพันธ์ระหว่างตลาดหุ้นกับเศรษฐกิจไง ทำไมอาจารย์รู้ง่ายมาก เพราะถ้ามีการเปิดเสรีทางด้านเกี่ยวกับการลงการเงินหมายถึงเปิดเสรี banking กับประกันชีวิตประกันภัยตอนนั้นมีประกันชีวิตสิบสองแห่ง เอ ไอ เอ ครองตำแหน่ง แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้ามีการเปิดเสรีจะมีประกันชีวิตมาจากทั่วโลกใช่ไหม ถามเลยครับ และอย่างคนไทยก็จะแบงก์ก็จะทำประกันชีวิตได้ใช่ไหม ถามว่า เอ ไอ เอ สามารถครองตำแหน่งสัดส่วนถึง เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ได้ไหมครับ คุณสามารถวิเคราะห์หุ้นได้ล่วงหน้าเลยเขาเรียกการวิเคราะห์หุ้นในเชิงโครงสร้างไงเพราะตอนนี้อาจารย์จะอธิบายในเชิงโครงสร้าง คือไม่ต้องไปดูตรงนี้อะไรมันเห็นได้ชัด แล้วคุณสามารถบอกได้เลยถ้ามันมีการเปิดเสรีทางด้านเกี่ยวกับทางด้านแบงก์แบงก์ไหนไม่มีการปฏิรูป แบงก์นั้นเจ๊งแน่ เพราะคุณกำลังแข่งใช่ไหมครับ ศรีนครเจ๊งไปแล้ว กรุงเทพกรุงเทพพาณิชยการเจ๊งแล้ว ไทยทนุใช่ไหม ใช่ไหมครับพวกที่เหลืออยู่ หนึ่งก็คืออะไรครับ แต่งงานกับฝรั่งไง เบไง อีกส่วนหนึ่งก็คืออะไรครับ เป็นของฝรั่งอีกส่วนแข็งแรง พอแข็งแรงปั๊บมันก็ช่วยเช่นไทยพาณิชย์ไง ใครจะเชื่อคุณรู้ไหมไทยพาณิชย์ปีนี้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์นะครับ สินทรัพย์มากกว่าแบงก์กรุงเทพ เป็นครั้งแรกเลย เห็นภาพไหมครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือการวิเคราะห์เรื่องของหุ้นหรือเรื่องต่างๆในเชิงโครงสร้างซึ่งเดี๋ยวจะบอกถึงอนาคต โอเคเคลียร์นะครับ เพราะรอบอุรุกวัยแต่ตัวที่เปลี่ยนแปลงเยอะที่สุดที่พวกเราไม่รู้ ก็คือ เอ อี ซี คุณรู้ไหมครับ เอ อี ซี เนี่ย พวกเราไปเข้าใจอยู่อย่างเดียว นึกว่าปีหน้าเข้าสู่ เอ อี ซี ไม่ผิดแล้วครับปีหน้าเข้าสู่ เอ อี ซี คุณครับแต่มีประเด็นปัญหาที่พวกเราต้องทำความเข้าใจ ด้วยความเคารพนะครับ คุณดูอาจารย์เข้าสู่ห้องนี้นะครับ เนี่ยอาจารย์เปิดประตูนะฮะออกจากประตูเนี่ยเดินเข้ามา เริ่มเปิดนะครับเข้า แล้วดูอาจารย์เข้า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 จนทั้งนั่ง ช่วยตอบอาจารย์ครับ ตกลงปีหน้า เริ่มเข้า เข้ามาเยอะแล้ว หรือเข้ามาจนจบ เรื่อง เอ อี ซี เห็นยังครับ ข้อมูลในเมืองไทยมีไหมครับ ตกลงตอบอาจารย์หน่อย เพราะว่าอะไรฮะเข้ามันเป็น process อะ entering ตกลงเริ่มเข้า เข้ามานานแล้วหรือจบไปยัง งงใช่ไหมครับ ข้อสองครับ อะไรเข้า คุณครับนี่คือสมชายเข้านะเว้ย ใช่ครับ สมชายเริ่มเข้าสมชายเข้ามานานแล้วสมชาย นั่งเรียบร้อยแล้ว ตกลง เอ ซี อะไรเข้าวะ เห็นหรือยังครับ เมืองไทยมีปัญหาเยอะจริงๆ เห็นยังครับ และเวลาที่ท่านเรียน เอ อี ซี นะครับก็โดยความเคารพ ก็เอาภาพซึ่งเดี๋ยวอาจารย์จะมาบอก เดี๋ยวนะครับแค่นี้ ทีนี้มันจะเกี่ยวข้องอะไรกับเราเนี่ยเราจะมองไม่เห็นก็คือภาพนี้ครับ เอ อี ซี แล้วช่วยตอบอาจารย์หน่อยครับคืออะไร กับเวลาเราเรียน A พูด เอ ซี นะมันก็พูดออกมาเป็นภาพนี้เลย โอเคนะครับ ก็จะออกมาทีละข้อเลยอ่า เอ ซี นะครับ อะไรของมันวะ เป็นอะไรวะทำไมมีอย่างเงี้ย ฮะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เอ๊ะ เป็นอะไรฮะ ฮะ แล้วคุณช่วยอาจารย์นิดนึงได้ไหม
ในเครื่องนี้ไม่มีฟอนต์
ถ้างั้นคุณใส่อาจารย์นิดนึง ทำอย่างนี้วะ ข้างหลังข้างหลัง อะไรฮะ
คลิกตรงนี้
เข้ามา เอ อี ซี เวอร์ชันใหม่มีไหม เอาอัปเดตเอาออกมาข้างนอกให้อาจารย์เนี่ย อันนี้อันนี้เวอร์ชันใหม่ ครับครับ เหมือนเลย
เหมือน ของ
เหรอ
ในเครื่อง
อ๋อเหรอ
ไม่มีฟอนต์ตัว
ถ้าเอาตัวนี้ อ๋อ แต่ถ้าใช้บางเครื่องได้ใช่ไหม
ครับผม
มี เอ ซี เวอร์ชันใหม่ไหม
ไม่มีครับผม
มีไหม ไอ้นี่ไงอัปเดตเวอร์ชันเนี่ยอันนี้ครับเอาเครื่องฮะจับเอาขึ้นมาเลย เออเหมือนกันเลย
ครับผม
สงสัยอันนี้
ครับไม่ใช่ความเหมือนกันเป็นเป็นเป็น
เป็นเครื่องใช่ไหม
ใช่ครับเครื่องไม่มีฟอนต์ตัวนี้ครับ อาจารย์พูดได้ไหม
โอเคถ้างั้น
ไทยเวอร์ไทยเวอร์ชันไหม
เอาไทยเวอร์ชันแล้วกัน โอเคครับ เอาละขอคืนอาจารย์
เก็บก่อนมันมีข้อมูลอยู่
เอาเลยครับ ดูนะครับ เวลาเราพูดถึง เอ อี ซี นะครับ ก็มักจะ พูดถึงเป้าหมาย เอ อี ซี สี่ ประการนะครับเป็นตลาดฐานการผลิตร่วมเสริมสร้างขีดความสามารถในการแข่งขันพัฒนาเศรษฐกิจอย่างเสมอภาคบูรณาการเข้ากับเศรษฐกิจโลกแล้วเราก็ หนึ่งเคลื่อนย้ายสินค้าเสรีเคลื่อนย้ายแรงงานมีฝีมือก็มีแปดประเภทเอาว่ากันไป นะครับแล้วก็อะไรสินค้าเปิดเสรีหกประเทศนั้นกำแพงภาษีหรือศูนย์ สอง ศูนย์เท่าไหร่ครับสองศูนย์หนึ่งศูนย์ สองศูนย์หนึ่งห้าเอ๊ะทำไมมัน ตัวเลขมันหายไปเยอะเลยมัน ดูดิ มันต้องมีเครื่องนี้แน่นอนเลย ใช่ไหมครับ แต่ไม่เป็นไรฮะอาจารย์จะเล่าอย่างนี้ให้ฟังแล้วกันง่ายๆคุณครับ คำว่า ประชาคมเศรษฐกิจทุกแห่งนะครับ จะเหมือนกันเป๊ะเลย นะครับ เพราะอะไรครับเรามามาจากกระบวนการของประชาคมเศรษฐกิจยุโรปเนี่ย เวลาที่เขาพูดถึงประชาคมเศรษฐกิจยุโรปนะฮะเขาจะไม่มานั่งพูดอย่างนี้เลย สองศูนย์ หนึ่งเก้าเก้าสองนะครับในยุโรปนะครับเขาพูดอย่างเดียว หมายถึงว่าโอเคนะครับคือจบเนี่ยหมายความว่า คำว่าประชาคมเศรษฐกิจยุโรปหมายถึงเป็นตลาดร่วมยุโรป เห็นไหมครับตลาดร่วมคืออะไรครับ นะครับ เปิดเสรีสินค้า บริการเงินทุนและแรงงานเพราะฉะนั้นคุณสังเกตดูสิครับ ยุโรปเริ่มมีการ ตลาดร่วมตั้งแต่หนึ่งเก้าห้าสอง ประชาคมถ่านหินและเหล็กยุโรป ก็คืออะไรครับ สินค้าคือถ่านหิน เข้าออกโดยไม่มีกำแพงภาษี ไม่มีโควต้า บริการที่เกี่ยวข้องถ่านหินและเหล็ก ก็คือเปิดเสรีหมายความอะไรครับ หมายความว่าแก้ไขกฎหมายกฎระเบียบ ให้นะครับ ตอนนั้นมันแค่หกประเทศ เป็นเจ้าของได้เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลงทุนเกี่ยวกับถ่านหินและเหล็ก สามารถที่จะถือครองได้ แรงงาน ถ่านหินและเหล็ก อันนั้นก็ประชาคมถ่านหินและเหล็ก หนึ่งเก้าห้าสอง หนึ่งเก้าห้าแปด ก็มีประชาคมพลังงานปรมาณูยุโรป ประชาคมคืออะไรครับ ตลาดร่วมพลังงานปรมาณูยุโรป สินค้าตัวนี้คือพลังงานปรมาณูเข้าออกโดยกำแพงภาษีหรือศูนย์ แรงงานที่อยู่ในพลังงานปรมาณูยุโรปเข้าออกได้ และในปีเดียวกันประชาคมเศรษฐกิจยุโรป กว้างกว่านั้นเลยครับ เกษตรอุตสาหกรรมเข้าใจไหมครับ เราถึงเรียกว่าประชาคมยุโรป เพราะประชาคมยุโรปก็มีสามประชาคม